ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะพี่นะโอ้ยวันนี้ผมเหมาพระด้านบ้านมาได้หลากหลายเลยพี่หลากหลายและหลายอย่างครับโอ้โหเครื่องรางบานเลยพี่มาดูกันองค์แรกครับมาดูกันองค์แรกครับพี่ เรามาดูกันองค์แรกนะเดี๋ยวพี่อย่าลืมนะพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมานะ 09475705556 นะพี่นะผมมีรูปถ่ายของพ่อกลวยครับนี่ครับพี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับยันเต็มเลยพี่นี่ครับหลวงพ่อครับนี่ครับพี่ ยันเต็มเลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600 บาทพี่เก่าเก่ายันกรอบอ่ะพี่เอา600นี่ครับเอา600เอา600 บาทจ้ะ เอา600 บาทจ้ะพี่600ครับ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วผมมีหลวงพ่อโสธรพระบูชา5 นิ้วครับเพิ่งเหมามาได้ครับเนี่ยแบบนี้9 นิ้วผมก็มีนะแต่วันนี้ตอนนี้ไลฟ์5 นิ้วก่อนนะครับเอา1,500ครับพี่1,500ครับนี่ครับสวยงามมากพี่นี่ครับ ครับพี่พันเป็นเนื้อสองกษัตริย์แบบนี้พี่นี่ครับสวยงามมากครับอุดก้นดินไทยพี่นี่ครับ5 นิ้วนะพี่นะนี่ครับ5 นิ้วครับพี่ดูครับนี่ครับเอา1,500 1,500 บาท 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500ครับพี่นี่ครับชอบพี่โทรมาครับชอบพี่โทรมาครับ 09475705556จ้ะพี่นะพี่แอดไลน์ได้นะโทรมานะพี่นะโทรมานะครับจะมีครับนี่อันนี้กล่องหนังนี่เป็นกล่องหนังครับพี่นี่กล่องหนังนะ นี่ครับพี่ได้มานี่ครับกล่องหนังครับพี่ นี่ครับสุดยอดจ้ะนี่เป็นกล่องหนังจ้ะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับเอา700นะพี่นะสวยงามมากครับพี่ นี่ครับสวยงามมากครับพี่700 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อโสธรครับพี่นี่ครับนี่เป็นกล่องหนังครับพี่ กล่องหนังนะไปดูเลขครับพี่ เพิ่งเหมาได้พี่โอ้โหเหมาเข้ามาครับ เมื่อคืนนี้นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เลยครับสวยงามมากครับพี่นี่ครับโอ้โหนี่ครับพี่เห็นไหม โอ้โหสุดๆสวยสุดๆครับเอา700 บาทจ้ะพี่700ครับพี่กล่องที่1ผ่านไปนะกล่องที่1ผ่านไปครับกล่องที่2จ้ะพี่นี่ครับกล่องหนังนะพี่นะนี่กล่องหนังครับพี่โอ้โหก็มีทั้งกำมะหยี่และหนังนะนี่ครับอันนี้สามกษัตริย์พี่นี่ครับสวยงามมากครับพี่ นี่ครับพี่ สุดยอดครับ พี่ดูเลขครับ นี่ กล่องหนังพี่สุดยอดครับนี่ครับ เอา700 บาทจ้ะพี่700 700 บาทครับพี่700 บาทนะสวยงามมากครับสวยงามที่สุดพระเจ้าช่วยกล้วยทอด สวยขนาดนี้พี่ไม่ปิดให้มันรู้ไปสิครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ พระสมเด็จฐานสิงห์หลวงพ่อกวยครับ นี่ครับ พระสมเด็จฐานสิงห์หลวงพ่อกวยครับ นี่ครับเอา600พี่600 600ครับพี่แล้วก็เพิ่งได้มีดมาเมื่อคืนนะครับอันเก่าขายไปแล้วพี่นี่ครับมีด7 นิ้วพี่หลวงพ่อเดิมครับ จับเงินจานเต็มสูบเลยพี่ด้ามเป็นเขา แก่ครับพี่หนุมานนะพี่นะหนุมานนะหนุมานจับเข่าหรือลิงจับเข่าเนี่ยพี่เอา 2,500 2,500ครับพี่นี่ครับ 2,500 เพิ่งได้มาเลยอันเมื่อวานขายไปแล้วพี่ เพื่อโชคดีครับเป็นหมาบ้านเดิมมาได้ครับเขายังเหลือไว้ด้ามหนึ่งเนี่ยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับเอา 2,500 ครับพี่ 2,500 พี่ลายนี้หายากนะพี่นะแล้วมีดตีด้วยครับลายนี้หายาก นี่ครับพี่ นี่ครับพี่แล้วมีดตีด้วยนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับเอา 2,500 บาท นะจ๊ะ 2,500 บาทจ้ะพี่ดูครับ ตาปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่ถักเชือก ลงรักถักเชือก นี่ครับพี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่เอา600 600 บาทจ้ะ600 บาท600 บาทนะพี่นะ600 บาทครับพับปิดตาพ่อเฮียงครับวัดป่าครับพี่เอา600ครับพี่600 600ครับพี่600 600ครับพี่600ครับแล้วผมมีสร้อยงาอัดครับพี่นี่ครับหัวเป็นช้างใหญ่ๆครับพี่แล้วเขาร้อยมาได้สวยงามขึ้นคล้องได้เลยครับพี่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายครับคนตัวเล็กคนตัวใหญ่ครับพี่คล้องได้เลยครับเมื่อเห็นผู้หญิงคล้องก็เยอะนะเนี่ยสวยงามมากครับพี่นี่ครับเขาได้ร้อยมาสวยงามมากครับเอา 1,200 พี่นี่ครับ 1,200 ครับพี่ 1,200 บาทจ้ะพี่จ๋า 1,200 ครับชอบพี่โทรมาเลยชอบพี่โทรมานะจ๊ะนี่ครับพี่เดือนงูเหลือมนี่ครับเดือนงูเหลือมครับ งูเหลือมแห้งตัวใหญ่ นี่ครับพี่เขาว่าดีนักแลเลยพี่ครับนี่ครับพี่ดีมากเขาว่าอย่างเงี้ยครับ นี่ครับพี่ นี่ครับไปเหมาเข้ามาได้เมื่อคืนนี้ครับพี่นี่ครับ สุดยอดจ้ะพี่จ๋าสุดยอดนะจ๊ะสุดยอดนะจ๊ะพี่จ๋าเอา700 บาท700ครับปลายทางทุกกล่องเหมือนเดิมครับบวก50 บาทนะนี่ครับพี่มีอินครับพี่อิน นี่ครับพี่อินครูบาวังพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆยุคแรกนะพี่นะนี่ครับนี่ครับพี่อินสายเหนือนะพี่โคตรเก่าเลยพี่นี่ครับตะกั่วโคตรเก่าเลยพี่นี่ครับพี่ดูครับนี่พี่ดูห่วงเลยโอ้โห ไม่มีคำบรรยายนี่ครับพี่นี่ครับสุดยอดสุดยอดจ้ะพี่จ๋าสุดยอดจ้ะเอา700 บาทนี่ครับพี่ดีนะดีทางนะเมตตานะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะนี่ครับเมตตานี่ครับมีเสน่ห์พี่เนี่ยครับเจรจาค้าขายเอา700 บาทจ้า700 บาทจ้ะพี่จ๋านี่ครับพี่หลวงปู่ทวด นี่ครับพี่ครับเบ้าคีย์บล็อกเต็มเลยปี05ครับนี่ครับพี่ นี่ครับเพิ่งได้มาเนี่ยพี่เพิ่งได้มาเลยพี่การแทงตะไบเห็นไหมพี่นี่ครับ สุดยอดนี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับดูก้นครับพี่แทงตะไบก้นเห็นไหมโอ้โหไม่ควรพลาดเลยพี่นี่ครับ ข้างโอ้โหเห็นไหม นี่ครับพี่สุดยอดครับเอา600 บาท600 บาทนะจ๊ะนี่ครับพี่นี่ครับพี่พระลีลากำแพงเพชร นี่ครับเนื้อชินเงินครับพี่ นี่ครับเก่ามาก เก่ามาก เก่ามากครับเก่าสุดๆเก่าสุดๆครับดำปึ๊ดแล้วพี่เอา600ครับ600 600ครับพี่ดูครับนี่ครับอาจารย์นี่ครับพี่ นี่ครับนี่ครับพี่เขี้ยวแกะครับอุ้ยโคตรเก่าเลยพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่หลวงพ่อเดิมนี่พี่หลวงพ่อเดิมเนี่ยครับหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับเก่าๆแบบหลวงพ่อเดิมครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับนี่น่าจะสิงโตนะพี่นะอย่างเงี้ยครับ นี่ครับพี่ จะมีข้างบนเนี่ยน่าใช้มากครับหลวงพ่อเดิมครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะพี่เก่าๆครับเอา700เขี้ยวแกะ เขี้ยวแกะพ่อเดิมครับพี่นี่ครับ นี่ครับ เอา700 บาทจ้า700ครับพี่นี่ครับ หนุมานวันทาเขี้ยวแกะครับพี่ นี่ครับพี่โอ้โหสวยมากครับพี่ตัวนี้สวยมากครับ นี่ครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อสุนนะอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับพี่ นี่ครับ มาดูเป็นหลวงพ่อสุนนะศิลปะแบบนี้พ่อสุนก็ได้ครับปู่บุญก็ได้พี่หลวงพ่อเดิมก็มีนะนี่ครับพี่ นี่ครับผมเองก็ไม่ได้เก่งเนาะผมไม่ใช่เซียนนะพี่ผมก็ไม่รู้เรื่องหมดหรอกว่าของใครบ้างครับบางทีผมเอามาพูดก็พูดผิดพูดถูกครับผมก็พูดเพื่อความบันเทิงนะพี่ พี่ๆดูจะได้ไม่เหงานะนี่ครับพี่ดูโอ้ยนี่มันพูดอะไรวะพูดแบบง่วงฟังแล้วง่วงอย่างเงี้ยครับ เนี่ย700ครับพี่700 700ครับ750ครับ750 บาท750นะพี่นะโอ้โหนี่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  โอ้โหพี่พ่อเดิมเนี่ยพ่อเดิมเนี่ย ศิลปะพ่อเดิมเลยครับมีเขาด้วยพี่โอ้โหพี่สิงทรงเครื่อง โอ้โหพี่โอ้โหพี่ยืนมีสง่าราศีมากครับเขี้ยวแกะพี่เขี้ยวแกะพ่อเดิมครับ พ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้โหพี่จ๋าสวยมาก ครับสวยมากครับเอา700ราคาพวกนี้พี่เอาไปออกต่อมีกำไรครับโอ้พี่ก็รู้อยู่เครื่องรางนี้ขายไม่รู้ราคากันเท่าไหร่หลักร้อยนี่มีผมเนี่ยนะครับพี่เอา700จ้า700ครับพี่700ครับนี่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 ครับ พระพิฆเนศ นี่ครับนี่พระเดิมครับพี่พระพิฆเนศนี่ครับ พี่ นี่ครับพี่เขี้ยวเสือไฟเนี่ยฮะ นี่ครับพี่ นี่ครับ สุดยอดพระพิฆเนศครับพี่หลวงพ่อเดิมครับ พ่อจ๋าแม่จ๋านี่ครับโอ้ยสวยงามมากสวยงามมากจ้ะพี่นี่ครับ สวยงามมากจ้ะพี่ เอา700 บาท700ครับ700นะจ๊ะพี่จ๋า โอ้นี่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 โอ้ยนี่ครับพี่ แล้วนี่อ่ะพี่โอ้โหนี่ครับนี่ก็หลวงพ่อเดิมนี่ครับพี่โอ้โห โอ้โหยืนมีสง่าราศีมากนะครับเสือยืนนะพี่นี่ครับพี่นี่เสือยืนหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับพี่บ้านนี้พระเดิมเยอะครับพี่เหมามาครับนี่ครับ นี่ครับพี่แล้วมีหนองหลวงนะลอง หนองหลวงก็มีครับแต่เอาไว้เปิดแล้ว ไว้ดูครับพี่หนองหลวงโคตรสวยเลยแชมเปี้ยนโลกเลยพี่ผมมีอ่ะนี่ครับ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดด จะหลุดมือ ครับโอ้โหนี่ครับพี่สวยมากครับเชือกเสือครับเสือยืนครับ โอ้ยอย่าหาว่าหยาบคายเลยพี่โคตรพ่อโคตรแม่สวยเลยโอ้โหพี่นี่ครับ เอา700 บาท700 บาทนะ700 บาทครับพี่ นี่ครับพี่พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดปี05นี่ครับพี่ นี่ครับ สวยงามมากจ้ะพี่เอา600ครับ600จ๋า600 บาท600 บาท600 บาทนะพี่นะ600 บาทครับ600ครับพี่ นี่ครับ นี่ตัวทอพี่เห็นไหมตัวทอครับพี่นี่ครับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนี่ครับปี05ตัวทอยอดนิยมนี่พี่นะพิมพ์ตัวทอนะนี่ครับพี่ตัวทอองค์นี้ยอดนิยมนะพี่นะยอดนิยมครับพี่หลวงปู่ทวดตัวทอครับยอดนิยมจ้ะพี่นี่ครับตัวทอจ้านี่ครับปี05หลังหนังสือครับผิวพรรณโคตรสวยเลยดำปึ๊ดเลยพี่เอา600เอา600ราคาแบ่งปันนะหลักหมื่นหลักแสนหลักพันไม่ขายครับขาย600ครับพี่นี่ครับพี่ พระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงนี่ครับ นี่ครับพี่ สุดยอดนี่ครับ นี่จ้าพี่จ๋านี่ครับ หลังลายผ้าครับพี่เนื้อชิ้นเงินครับเอา600 บาท600 บาท600 บาทเอา600 บาทจ้า600ครับ เอา600ครับพี่600ครับพี่600 บาทมาครับ ดูต่อครับ นี่ครับพระเลี่ยมทองเก่ามาพี่ได้มาเมื่อคืนนี้สดร้อนๆเลยครับพี่วัดบวรห่มคุมเนื้อเปียกทองนี่ครับเอา700ครับมีนี่บอกเลยเนี่ยครับสวยงามนะพี่สวยมากนี่ครับพี่เอาสว่านแค่เจาะตรงเนี้ยพี่ก็คล้องได้แล้วครับเนี่ยเจาะตรงเนี้ย เนี่ยมันจะมีเดือยขึ้นมาให้เห็นเอาสว่านเจาะพี่ ใส่ห่วงคล้องได้เลยครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับเอา700พี่สวยงามมากสวยงามครับสวยจริงๆครับพี่แล้วนี่ครับพี่นี่ทรงเรือจะมีเรืออย่างเงี้ย นี่ครับผมว่าน่าจะเป็นทรงเงินโบราณนะน่าจะเป็นเงินโบราณนะครับทรงแบบเนี้ยเงินจีนสมัยก่อนเนี่ย นี่ครับ แบบเนี้ย เห็นพวกร้านทองเขาก็มีทำแบบเงินจีนสมัยก่อนที่มีหัวอย่างเงี้ยเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ มีภาษาจีนด้วยเห็นไหม นี่ครับพี่โค้ดภาษาจีนด้วยเนี่ยครับ เนี่ยผมว่าอย่างนั้นนะ นี่ครับแต่ก็ทรงก็เหมือนเรือนะ น่าจะเป็นทรง ตังสมัยก่อนนะพี่เงินสมัยก่อนนะนี่ครับพี่เอา600ครับเอ้ยโทษทีพี่เอา700ครับ700เจาะนี่นะพี่ขึ้นขอได้เลย700 บาทจ้า700 บาทครับปลายทางบวก50 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้นี่พี่ตะกรุดหลวงพ่อสุดนี่ครับ พ่อสุดวัดกาหลงนี่ครับพี่มีอวบแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยพี่แล้วเชือกเก่าๆครับพี่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับพี่ตะกรุดหลวงปู่สุดวัดคาหลงวัดกาหลง บางคนก็บอกหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นี่ครับพี่พระสุดวัดกาหลงนี่ครับ เชือกไม่มีขาดเลยพี่คล้องเอวได้เลยนี่ครับ นี่ครับพี่เอา700เอา700ครับ700เอา700 บาทพี่น่าใช้มากน่าใช้มากน่าใช้ที่สุดครับพี่โอ้นี่ตะกรุดนะพี่นะอันนี้ฝังมุกนะพี่อันนี้หุ้มด้วยมุกนะพี่นะนี่ครับโหหนักตึงนะพี่ ครับแต่ให้ดูหลวงพ่ออะไรผมก็ลืม แบบนะพี่นะก็มีบอกไว้ครับ อ๋อตะกรุดหลวงปู่รอดครับพี่วัดในโรงครับพี่ นี่ครับพี่อันนี้เขาหุ้มด้วยมุกนะด้วยมุกลงยาครับไปดูข้างในครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นไส้ข้างในเป็นตะกั่วเก่าๆแบบนี้ครับพี่นี่ครับ นี่ครับเราหุ้มด้วยมุกนี่ครับพี่สุดยอดจ้ะ สุดยอดจ้ะพี่นี่ครับสวยงามมากเลยพี่นี่ใส่หลอดขึ้นคอนะนี่ครับพี่ นี่ครับพี่นี่ครับ นี่ครับเอา700พอพี่700ครับสวยงามมากพี่โอ้ยพี่นี่ครับมุกก็คุ้มแล้วพี่เอา700ครับ 0947570 556 พี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะพี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะพี่นะอันนี้ตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเดี๋ยวเพิ่งได้มาใหม่นี่ครับพี่ลายจระเข้ขบฟันพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอา600อันนี้เอา600นะตะกรุดเมื่อกี้ครับ ปู่รอดฝังมุกเอา700แต่ปู่สุขเอา600นี่ครับหลวงปู่สุขเอา600นะครับพี่แต่หลวงปู่สุดวัดกาหลงเป็นพวงแบบนี้ครับเอา700นะครับพี่นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมาครับ EP นี้กับผมต้นราม่า ต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะครับ